สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้ Siam Channel จะพาทุกท่านมาดู2เหรียญนะครับที่นะฮะ FC ทางบ้านของ Siam Channel นั้นส่งมาขายให้นะครับเหรียญแรกนั้นมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาจากคุณพี่นะครับคมสันนะฮะแย้มวงนะฮะอยู่ที่นี่ครับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองครับเราโอนตังให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณพี่ครับสภาพเก่าๆก็ซื้อคุณพี่ไปในราคา 1,500 บาทนะครับส่วนเหรียญที่2นี่นะครับมาจากนะฮะจังหวัดเลยครับอำเภอภูเรือนะฮะส่วนเหรียญนี้นะครับเกือบได้ 4,000 บาทสภาพเก่าๆแบบนี้ด้วยเหตุผลใดนะครับก่อนที่จะฟังข้อมูลดีๆนั้นนะครับขออนุญาตขึ้นช่องทางติดต่อให้กับสมาชิกก่อนครับนี่คือช่องทางติดต่อของ Siam Channel นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น4ช่องทางเลยทีเดียวครับฝั่งซ้ายเป็น QR Code ยิงสดเข้ามาฝั่งขวานั้นเป็น ID ครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น3 ID สำหรับนะครับ ID แรกนะครับสยาม 44FC นั้นนะครับตอบสดกับ FC ตัวยงนะครับใครที่กดติดตามช่องแล้ว แล้วก็แชร์คลิปให้เรานะครับไปที่สยาม 44FC ครับส่วน Line แอด2 ไลน์ล่างๆนั้นนะฮะเกิดของท่านไม่ตรงสเปคที่เราต้องการใครขออนุญาตอาจจะไม่ได้ตอบกลับนะครับนะฮะหรือของท่านไม่มีราคาอาจจะไม่ได้ตอบกลับเนื่องจากมีสมาชิกนั้นส่งเข้ามาจำนวนมากเองครับต้องการพูดคุยสดนะครับเป็น FC Siam Channel ไปที่สยาม 44 FC ครับทุกท่านครับมาดูข้อมูลของ2เหรียญนี้นะครับดูให้ดีดูให้จบนะครับอยากที่จะขายเหรียญได้จริงนะฮะต้องดูข้อมูลดีๆนะครับจาก Siam Channel นะครับเราจะชี้จุดสำคัญว่า2เหรียญนี้ทำไมเหรียญหนึ่งมีราคาอีกเหรียญจะได้ 4,000 หรือไม่มาลุ้นกันครับ
ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับ
นี่คือเหรียญ1บาทนะครับเป็นหลังวัดพระแก้วนะครับที่เรารับซื้อมาจากคุณพี่คมสันนะครับแย้มวงนะฮะที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับเพื่อนๆครับใครที่มีเหรียญหลังวัดพระแก้วแบบนี้ในปี 2525 ให้ท่านสังเกตเหรียญของท่านดีๆอาจจะเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณพี่คมสันนะครับโอนตังเรียบร้อยนะครับพี่คมสันครับไปเช็คในบัญชีธนาคารได้นะครับถ้าของท่านตรงสเปคแบบนี้โอนทันทีกับ Siam Channel ครับมาดูข้อมูลของเหรียญนี้นะครับเหรียญนะฮะหลังวัดพระแก้วสภาพเก่าๆทำไมประเมินกันสูงขนาดนั้นเนื่องจากเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หายากครับคุณพี่นะครับคมสันบอกว่าดูคลิปของ Siam Channel จบทุกวินาทีจึงได้รู้ว่าเหรียญแบบนี้มีราคาเล่นหาในกลุ่มนักสะสมครับนี่ครับเหรียญที่เรากำลังจะพูดถึงนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของคุณพี่คมสัน นี่ครับเพื่อนๆครับเหรียญรุ่นนี้นั้นจะมีด้วยกันทั้งหมดนั้น2แบบนะครับแต่ว่านกวายุพักนี้จะมีหลายพศเนื่องจากผลิตหลายปีนั่นเองครับรวมๆกันก็หลายล้านเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมีบางเหรียญนั้นนะครับที่เป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งจะมีความต่างจากเหรียญทั่วไปนะครับที่เพื่อนๆพบเจอนะครับถ้าเกิดว่าท่านเจอเหรียญนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับ2แบบนี้นะฮะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งว่าทำไมของคุณพี่คมสันถึงมีราคาเก่าๆถึงมีราคาเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับพระพักตร์ของพระองค์ท่านเนี่ยจะมีความต่างถ้าฝั่งขวามือเนี่ยเรียกว่าเหรียญปกติที่หาพบเจอได้ง่ายเป็นบล็อกนะฮะธรรมดาที่มีการผลิตออกมาเยอะนั่นเองครับส่วนของคุณพี่คมสันถึงสภาพเก่าๆแต่เราประเมินสูงนะครับให้กับคุณพี่คมสันโอนตังไปเรียบร้อย 1,500 บาทครับเป็นพระเศียรเล็กนั่นเองจุดที่เพื่อนๆควรสังเกตหนึ่งคือพระเศียรของพระองค์ท่านแบบนี้จะมีความต่างยืนยันอีกครั้งนะครับฝั่งซ้ายมีราคาฝั่งขวายังไม่รับซื้อนั่นเองครับนี่ฮะสังเกตดูที่ดอเด็กนะครับจะแตกต่างกันนะครับถ้าเพื่อนๆนะฮะสะดวกในการแคปหน้าจอก็แคปไปเลยครับฝั่งซ้ายมือของท่านมีราคาฝั่งขวานั้นยังไม่รับซื้อครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นวัดพระแก้วเหมือนกันทั้ง2เหรียญครับนี่คือเหรียญจากคุณพี่คมสันนะครับนี่ครับขออนุญาตค่านะฮะในส่วนของนะครับเลขบัญชีออกนะครับลองโทรไปสอบถามเล่นๆกันได้นะครับหวังว่าคงไม่รังเกียจกันนะครับพี่คมสันครับนะครับเราก็ซื้อไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญของคุณพี่คมสันครับมาต่อที่เหรียญที่2นะครับมาจากจังหวัดเลยครับ FC จากอำเภอภูเรือนั่นเองครับเหรียญนี้เก่าๆแบบนี้ทำไม Siam Channel ประเมินราคาสูงถึง 4,000 บาทเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับเหรียญลักษณะที่จะพูดดังต่อไปนี้ปีพศที่จะพูดดังต่อไปนี้ขอเชิญเพื่อนๆนะครับรบกวนฟังคำบรรยายดีๆเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ตัวท่านเองครับเหรียญ5บาทนะครับจากภูเรือจังหวัดเลยครับเกือบได้ 4,000 เพราะอะไรนะครับด้านหน้านั้นจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญ5บาทครับแบบนี้รุ่นเก่านะครับสภาพเก่าๆยังประเมินแพงนะครับแต่พอเพื่อนๆนั้นพลิกเหรียญกลับมาเท่านั้นแหละครับท่านจะรู้ได้ทันทีว่าเหรียญนี้จะมีราคานะครับคือปีที่เรากำลังจะพูดถึงคือ 2540 นะครับเหรียญนี้สภาพนี้นะฮะเราประเมินราคาให้คุณพี่ไปที่ 4,000 บาทแต่เดี๋ยวก่อนนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูให้ดีเหรียญนี้เป็นเหรียญที่2ที่ Siam Channel ได้มาแล้วครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับเหรียญปี 2540 นั้นทำไมถึงมีราคาแพงในกลุ่มนักสะสมครับก็เนื่องจากว่าเหรียญปี 2540 นั้นเหรียญ5บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาน้อยที่สุดและเป็นอันดับหนึ่งของเหรียญ5บาทนั่นเองครับทุกท่านครับท่านลองสังเกตดู2เหรียญนี้ให้ดีนี่ครับ2เหรียญนี้จะมีความต่างที่น่าจับตามองโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่ลองสังเกตตามที่อาจารย์ Siam Channel บอก ดูจุดนี้ให้ดีนะครับก่อนที่ท่านจะรับเขามาหรือ ส่งมาขายครับทุกท่านครับเราไม่โกรธเพื่อนๆนะครับเราไม่โกรธไม่ว่ากันนะครับเหรียญที่รับมาจากภูเรือนั้นคุณพี่เป็นแม่ค้าซึ่งไม่ทราบว่าเหรียญของแท้ของปลอมของลอกเลียนแบบหรือการปลอมแปลงนั้นเป็นลักษณะแบบไหน Siam Channel จะให้ทุกท่านดูเหรียญนี้ครับเนื่องจากอะไรครับเหรียญนี้ถึงจะมีราคาเกือบ 4,000 บาทคำว่าเกือบยังไม่ได้ซื้อนะครับทุกท่านครับลองมาดูกันครับทุกท่านลองสังเกตดูนะครับเหรียญที่อยู่ในมือของท่านนะฮะอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับว่าเหรียญของท่านนั้นมีราคาสูงนะครับลองดูจุดสำคัญให้ดีครับ Siam Channel จะชี้จุดสำคัญให้กับเพื่อนๆดูเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ2540 เหรียญนี้นะครับความต่างนั้นอยู่ที่เลข4ครับเลข4นี้นะครับตรงหางของเลข4นี้โค้งเลยนะฮะเหมือนกับนะครับนางรำเลยเพราะว่าเลข4ตรงนี้นั่นคือเลข5นั่นเองครับเด็กครับตรงนี้เนี่ยนะฮะจุดนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆครับผมบอกแล้วครับว่าให้ท่านลองสังเกตดูดีๆแต่เหรียญนี้นะครับเป็นของคุณพี่นะครับที่เป็นแม่ค้านะครับอาจจะไม่มีความรู้ในด้านนี้ก็คงไม่เป็นไรครับแต่จริงๆแล้วนะครับเพื่อนๆครับท่านที่มีเหรียญรุ่นนี้อย่าเพิ่งชะล่าใจว่าใช่ของจริงนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตส่องให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่งนะฮะ นะครับขออนุญาตนะครับไฟสว่างนิดนึง อาจจะมัวนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับเอาเป็นว่ายกขึ้นแล้วดูแบบนี้ง่ายกว่านะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับสังเกตดูบริเวณนี้ครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะเลข4นั้นจะโค้งเป็นเลข5เลยฮะนี่ฮะ นี่คือปี 2550 ครับ นะครับนี่ฮะลองดูดีๆนะครับแล้วก็เลข0เนี่ยนะฮะ ก็ดูไม่คมชัดครับเลข0เนี่ยนะฮะ ก็ดูไม่ละเอียดนะครับสังเกตดูครับ เอาเป็นว่าเหรียญนี้ไม่ใช่ปี 2540 อย่างแน่นอนอีกจุดที่เพื่อนๆควรสังเกตคือบริเวณนี้ครับสังเกตดูนะครับ ตรงนี้ยังมีรอยขีดนะครับยังมีรอยขีดอยู่หน้าบอใบไม้ครับ มีทั้ง2จุดเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะซูมกล้องนิดนึงนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับถึงจะทำมาเนียนแค่ไหนแต่ก็ไม่พ้นสายตา Siam Channel ครับเห็นไหมครับ ยังมีรอยขีดนะฮะอยู่ด้านหน้าบอใบไม้นะฮะซึ่งเป็นขีดกระเบื้องและในวงกลมนี้นะครับที่เป็นม้วนของเลข5ยังมีขีดเล็กๆให้ท่านได้มองเห็น เห็นไหมครับ นี่ฮะถ้ามีแบบนี้นะครับไม่ใช่ของจริงนะครับไม่ใช่ปี 2540 ครับแต่เป็นเหรียญที่ปลอมแปลงมาครับสังเกตดูนะครับถ้าเอียงเหรียญเมื่อไหร่ท่านสังเกตดูปลายเลข4นะครับจะเป็นรอยบุบๆอยู่เลข0ก็เป็นเหมือนเลข1เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับ2จุดเนี่ยก็สามารถบ่งบอกได้แล้วนะครับว่าเหรียญนี้ไม่ใช่ปี 2540 ครับนี่ครับอีกจุดหนึ่งฮะจะมีขีดอยู่ในนะครับม้วนของเลข5และก็ด้านหน้าบอใบไม้นะครับนี่ครับเพราะฉะนั้นนะครับเหรียญนี้เกือบได้ 4,000 บาทนะครับคุณพี่ครับยังไงก็จะเป็นกำลังใจให้พี่นะครับหาต่อไปเจอ2เหรียญนะครับเหรียญนี้ก็เช่นกันครับเห็นไหมครับ นี่ฮะระวังนิดนึงถ้าเลข0ของจริงเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับจะกลมเลยนะครับเหรียญนี้ผมสันนิษฐานได้เลยว่า ไม่ 41 ก็ 50 ครับหรือ 51 นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆก็สังเกตดูนะครับสังเกตดูให้ดีก่อนนะครับนะฮะตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะฮะไฟสว่างนะครับถ้าใช้กล้องส่องนั้นก็อาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับสังเกตดูนี่ฮะ เห็นไหมครับนะครับ2เหรียญนี้นะครับไม่ใช่ปี 2540 นะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าท่านไปเจอแบบนี้นะครับก็ระวังนิดหนึ่งนะฮะนี่ฮะ ถ้าเจอแบบนี้นะครับก็ให้ระวังนิดหนึ่งนะครับถ้าเป็นของแท้นะครับ Siam Channel ยืนยันว่าประกาศรับซื้ออย่างแน่นอนครับถ้าเป็นปี 2540 นะครับที่เป็นของจริงนะครับเก่าๆแบบนี้ก็ประเมินราคาสูงถึง 4,000 บาทครับใหม่มาคุยกันเลยครับไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทนะครับถ้าเป็นสภาพใหม่ๆหรือเพื่อนๆไปเจอเหรียญเหมือนของคุณพี่คมสันนะครับย้ำวงนะฮะจากสุพรรณบุรีแบบนี้จาก FC ของเราก็ส่งมาขายได้เลยนะครับนี่คือนะครับเหรียญที่เรารับซื้อแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับจากนะฮะจังหวัดเลยก็ต้องนะฮะขอเป็นกำลังใจให้คุณพี่หาต่อไปนะครับใครพบเจอเหรียญที่มีราคาครับติดต่อมาครับนี่เป็นช่องทางติดต่ออีกครั้งหนึ่งครับมีทั้ง QR Code และก็ ID Line ครับสามารถแอดและก็ติดต่อเรามาได้ครับ Siam Channel 44 FC นะครับตอบสดกับ FC ของ Siam Channel ผู้ที่กดติดตามช่องและก็แชร์คลิปแล้วนะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งที่ท่านกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์ให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ